มันโล่งเลยครับ
โล่งไหมครับ
ทำไมนอนกลางคืนมันถึงจะได้ปวดโอ้โห
เวลานอนคืนเป็นไงบ้างครับ
โอ้นอนไม่นั่นเลยได้นอนในท่าเดียวเลยพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้เลย
อืม ครับ
จี๊ดตรงเนี้ยเนี่ยครับโอ้ย
เนี่ยครับ
อ๋อ ก็ไปหาหมอมาได้ประมาณ3 เดือนแล้วครับเนี่ยเราก็หมอก็ให้ทำกายภาพแล้วก็ไปนวดแผนไทยแค่นั้นนะครับ มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
ครับผม
นวดก็แผนไอ้กายภาพก็ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวอบร้อนก็ยืดหลัง อยู่แค่นี้ครับ
นะ เราคลายกล้ามเนื้อก่อน
โอ้โห
แน่นมากเลยนะ อีกจุดหนึ่งหลักๆคือ คนที่เป็นสะโพกร้าวลงขา
ครับ
สลับเพชรน่าจะจมไปด้วย
บางทีไปกดที่ตูดแล้วเจ็บ
มันปวดก้นไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีผังผืดกดทับอยู่ในก้นด้วยครับ
โอ้โห นอนเนี่ยโอ้โห
ใช่ไหมครับเนี่ย แข็งมาก
ที่เป็นนวดแผนไทยของว่าอย่างนี้เลยก็จับคนละอย่างมันเป็นความ โอ้โหเนี่ย
แข็งมาก สำคัญของอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ
ครับ
จุดนี้เลยนะ ที่ต้องคลายเลยนะครับ
ครับ
ครับค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงไปครับ
ครับ
แล้วทิ้งไว้5วินาทีครับ1 2 3 4 5ปล่อย
โอ้โห
ทำซ้ำไปเรื่อยๆครับขยับนิดหนึ่ง 1 2 3 4 5ปล่อย ขยับครับ1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย
โอ้ย
ขึ้นไปแนวนี้เลยนะครับ
โอ้ย
1 2 3 4 5ปล่อย กดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม ไล่ไปตามแนวเส้นเลยนะจนถึงสะบักล่างเลย
โอ้ย
นะครับ
โอ้ย จี๊ดมาก
ครับ
โอ้ยเนี่ย
นะครับ
ตรงนี้ครับโอ้โห
ตรงที่ติดจะย้ำหน่อยนะครับย้ำไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าจะคลายเลย
โอ้ย
นะครับ5วินาทีปล่อยแล้วทำซ้ำไปเรื่อยๆเลยครับจะรับน้ำหนักได้มากขึ้นเนาะ
ได้ครับ
ครับผม โอเค
โอ้โห
หรือท่านใดที่ไม่มีกำลังนิ้วนะสามารถใช้ศอกได้เลย ปักศอกให้ตรงจุดที่เป็นก่อน แล้วทิ้งน้ำหนักจากหัวไหล่ลงไปที่ปลายศอกครับแล้วแทงขยับไปเบาๆครับ นะครับ แล้วขยับ
โอ้
นะครับขยับไปเรื่อยๆเบาๆครับ โดนไหมครับ
โดนครับโอ้
นะครับ
โอ้ย
นะครับขยับเบาๆครับ
โอ้ยแม่งแข็งเป๊กเงี้ย
นะครับ นะครับ อืม อืม
อืม
อืม
โอ้ย
อืม โอเค
โอ้ย
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ มันโล่งเลยครับ
โล่งไหมครับ
อ่า